คณะกรรมการรับบัตรด้วยนะครับฉีกด้วยนะครับ
คงไม่มีใคร จับตู้เย็นแล้วไม่เอานะ ที่ท่านหนึ่งเขาจับจักรยานแล้วเปล่า โอ้โห นะครับตอนนี้คณะกรรมการได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เบอร์สองห้าห้าแปด คือเบอร์อะไร
เอ ครับ
ที
แอน
ที ที
ทำได้ได้นะครับ
ยกมือครับยกมือ
มาแล้ว ขอโทษที
เข้ามาได้เลย
มาหมายเลขได้ มาหมายเลขเลย
ของคุณนิรันดร์นะครับคุณสิริพรกรรมการบริษัทมอบมาให้ โอ้โหโชคดีจริง
มา ว่าไม่ได้จะไปทำไม่ได้ทีเลย มันคืออย่างนี้อ่าพนักงานไม่ดีแล้วนะครับ ก็ ก็โห ไม่ได้
ไป มาให้กับ อ่าไปเลยครับ พยายามนะครับ อะไรเอ่ย โอ้โห ลาวาใหญ่ พัดลมวันที่ยี่สิบแปด นึกว่าตู้เย็นใจหายเลยอ้าวใครได้เนี่ย ใครเอาบัตรมาให้ โอ้โหเดี๋ยวจำไม่ได้อีกเนี่ย อ้าวใครได้พัดลมยกมือเลยไม่ได้ยกมืออีก อ้าว
อ้าว เต้นอ้าวพัดลมใหม่ ได้แล้วครับ อ่า ตู้เย็นยังอยู่ ตู้เย็นยังอยู่
อ้าวเอาไปเลยตู้
อ่า
พัดลม
หัวใจขาดขาด
พร้อมกับรางวัลนะครับ อ้าวเก็บไปด้วย
คุณหลงช่วยบันทึกภาพไว้ด้วย เพราะว่าเป็นหลงเดี๋ยวบันทึกภาพ ไว้ด้วยคุณหลง
โอ้โหตัวนั้นเก่งไม่ยอมไปไหนเลยดูเอ๊ะนะครับ
นะ
คือตัวนี้เงียบเลย
เอาใกล้แล้วครับรับรองว่าได้กันทุกคนนะถ้าไม่มีบัตรนะได้ทุกคน คณะกรรมการอย่าลืมติดบัตรด้วยนะติดบัตรด้วย
ครับช่วงนี้ บันทึกภาพ นะครับ
อ้าวเครื่องซักผ้าออกไปแล้วเขาเรียกว่าเครื่องซักผ้ามือถือ
ตู้เย็นมือถือก็ยังเหลือนะครับหนึ่งเครื่องเบอร์สี่ศูนย์สี่
ครับผม โอ้โหตอนนี้ออกจังเลยครับเครื่องซักผ้ามือถือนี่โอ้โหออกสองออกสามเลยอ่านี่ ซักได้ทุกชนิดเลยนะผ้า
โอ้ ลูกไหนเนาะเนี่ยตู้เย็นนี่ อยู่ในนี้แน่นอนนะครับอยู่ในนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห นะ ที่คุณมาแล้ว รอคอยมาตลอดเลยทีนะถึงกับตั้งแถวรออยู่แต่ไกลเลยนะ
สมเพศเมื่อตอนกลางวันตอนนี้
โอ้โหได้จักรยานหมาบ้าแมวบอกแมวมาม่า
ทาง กำนันตำบลหินซ้อนพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ไปแล้วจักรยานเผลอพริบตา
ก็ได้จุด
หยอดตู้เย็นเอาเปิดหน่อยครับใครวะ
เรียกว่าเป็น ใบพะเนียง
เขาเปิดใคร
ก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะฮะร่วม บุญร่วมกุศลกันอีกนะที่วัดถ้ำญาณสังวรนะ
ยังครับยัง
หลวงพ่อ
ทีวี
อุดมบอกว่า
ตู้เย็น
เราจะทำอย่างนี้ทุกปี
ได้ไปเลยครับได้ที่
ปี
ครับบันทึกภาพและก็โพสต์ลงไปในเฟซช่วยประชาสัมพันธ์
ขา
แต่ว่าวัด ถ้ำญาณสังวร ได้ทำการเบิกเนตรหลวงปู่ทวดและหลวงปู่โต
ที่เราที่เรา ลูกศิษย์ลูกหา และพระลูก ใช้วิจารณญาณ ให้เราไปดูที่เราให้เราตั้งไว้แบบนี้ นะครับ
เสียดาย ไอแพดโคศก แบตหมดเลยไม่ได้ถ่าย ยังไงใครเป็นเพื่อนโคศกช่วยแชร์ไปที่เฟซโคศกด้วย นะชื่อติดอยู่ในเฟซกันนิเวศแมนทั่วเป็นเพื่อนได้
อ้าวมา
นะแต่จะตกใจเอ๊ะบ้านทรงไทยเลี้ยงแพะ
อะไรเอาเบอร์มาติดให้หน่อย เนี่ยฮะเอาโดรนมาติดให้หน่อยใช่
ครับ บันทึกไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง
โอ้
ท่านได้มาร่วมในพิธีเบิกเนตรหลวงปู่ทวด
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
หลวงปู่โต ในวันที่ยี่สิบเก้า
หนึ่งครึ่งกอง หนึ่งตะกร้า
พฤศจิกายนทางด้านลิเกคณะพรเทพ